กราบสวัสดีคุณผู้ชมอีกครั้งนะครับผมก็วันนี้ก็มาอยู่กับผมเอก XZeet คนดีคนเดิมแล้วคันคอไปทีนึง <laughs> ก็ <coughs> เป็นยังไงกันบ้างครับผมห่างหายกันไปนานกับฉากวันพีซนะครับผมก็มีคนแบบเรียกร้องมาเยอะมากทำไมอะ ฉากหน้าต่างผมไม่ดีอะ <laughs> จากดูฉากวันพีซอะโอเคงั้นฉากวันพีซไปจัดไปนะครับผมก็ไม่ได้มาอัดตรงนี้แบบ นานมากๆแล้วนะโคตรนานแล้วผมไม่แทบจะไม่ชินแล้วนะตอนนี้รู้สึกไม่ชินเลยนะ มาเพื่อเป็นการเสียเวลานะครับ EP ที่ 74 หรือเปล่า เอซ่าของเรา <laughs> ก็ไปเริ่มกันเลย ดีครับ
ฟังเพลงไหมเดี๋ยวร้อง
สวัสดีค่ะ อีหน้าตาเหมือนคนทำ YouTube เลยอะ
ฮะคุณทำ YouTube ไหนผมไม่รู้
ใช่ไหมเนี่ย
คนไหนอ่ะ
เหมือนนะ
คนไหนวะ
คนไหนวะ <laughs> งงอยู่นะ
ทำไมคนนึกไม่ออก
แต่เหมือนนะ
เหมือนแหละแค่เหมือนแหละ
อาจจะใช่ก็ได้อาจจะใช่ก็ได้
ใช่หรือเปล่า
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
ทำไมร้อนตัวจังเลยอ่ะร้อนตัว
ร้อนตัวอะไรผมยังไม่ได้ผมงงอยู่เนี่ย
แต่ว่า
ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุนไม่มีแฟนในองอารมณ์แล้วใจชุนชุนใจของฉันมันวุ่นวายพอในไอจีก็พอมีใจ และทั้งไอดีพอไม่มีใครเฟซก็เงียบกันไม่รู้ทำไม ถ้าไม่รักเราจะให้ทำไงละอ๋อ เคยฟังไหม
เคย
เคยอ่ะ
เอาลง TikTok ด้วยอ่ะใช่ไหม
เอาลง TikTok อันไหน เพลงเนี่ยผมไปเจอใน TikTok มาผมก็เลยมาร้องตาม
เคยมีใช่บอกเหมือนเจอใน TikTok
เคยเจอผมใน TikTok เหรอ
จ้าลงอ่ะ
ไม่เคยเล่นเลยนะ TikTok อ่ะ
ใช่ปะ
แต่เมื่อกี้บอกเอาเพลงมาจาก TikTok
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ ผิดคนแหละจริงผมยังงงอยู่แหละลง TikTok อะไร
หน้าตาอย่างนี้เลย
หน้าตาอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ปะ
หน้าผมมันโหลไงก็อย่างนี้แหละมันก็เจอได้ทั่วไป
ไม่โหลนะ
อ้าว
น่ารักออก
ถ้าไม่โหล ถ้าไม่โหลแล้วพี่จะคุ้นได้ไงอะต้องโหลแหละ ใช่ไหม
อายุเท่าไหร่อ่ะ
ผมอายุ17เองพี่
7
อ่ะแล้วนี่พี่อยู่กับใครเหรอเหมือนพี่ไม่ได้เป็นคนพูดอยู่อะ
พูดอยู่พูดเองไง
อ๋อพี่เหรอพี่เหรออ๋อ เหมือนมีคนพูดอีกคนนึง
พูดเอง
ขอพอไปเถอะ
น้อง
อ๋อน้องโอเคโอเค
เอาจริงคุ้นมาก
คุ้นเนาะทำไมเขาไม่คุ้นเนาะ
คุ้นเหรอ
เหมือนเคย
ผมงงแล้วเนี่ยผมงงแล้วเนี่ยพี่คุ้นผมจากไหนเนี่ยอย่างนี้ไปทำตามเขาดีไหมเนี่ยจะได้แบบ
เจออะ
ได้แบบไปคุ้นบ้าง
เอาดี
ไม่ผมไม่รู้จักเลยใคร
ที่ชอบแล้วก็ร้องเพลงนะ
เฮ้ย ใครก็ร้องใครใครก็ชอบหรือเปล่าร้องเพลงเล่นกีตาร์แบบเนี้ยใครๆก็ทำกัน
ข้อมือ
ใช่ไหม ผมงงแล้วเนี่ย
ไหนลองดูข้างหลังดิ หลังก็
ดูข้างหลังก็เปิดเนี่ยเปิดคอร์ดอยู่อะเปิดคอร์ดเปิดเนื้ออยู่เนี่ย จะดู จะดูอะไร อ่าเดี๋ยวให้ดูเลยเดี๋ยวให้ดูเลย
สงสัยไงก็สงสัย
เนี่ยมีแต่เนื้อเพลงอะ เห็นปะ เนี่ยเปิดโน้ตบุ๊กดูเนื้อเพลงไม่ได้ดูอะไรเลย
โอ้ย
ใช่ไหม
น่าสงสัยไม่น่าสงสัย
น่าสงสัยนะ
น่าสงสัยเฉยเลย <laughs> เปิดดูเนื้อเพลงเฉยๆจะให้พิสูจน์อะไรอีก
ใครวะ
อ้าวมีโทรศัพท์อีกเครื่องปะล่ะงั้นอะมีโทรศัพท์อีกเครื่องปะ
มี
มี
มีอ่ะก็ลองหาดูเลยลองหาดูเลยร้องเพลงอะไรเงี้ย
ต้องมีดิ
มีเหรอ
ไอ้อะ
อ่ะ ถ้าอยากรู้ว่าเป็นใครก็ลองไปหาใน YouTube ดู
ซี ที
ใน YouTube ใน TikTok ก็ได้เอาปัดเฉยเลย เธอเขาปัดเราเฉยเลยอ่ะ เธออ้าวเธอก็ปัดเรา พี่ทำไมขาวจังเลยเนี่ย พี่ว่างไหมเนี่ยพี่ว่างปะ
ทำไมคะ
ถ้าเธอว่างเธอช่วยโทรกลับที่ฉันนั้นนอนไม่หลับดีหัวใจมันก็มีเท่านี้อยากให้เธอช่วยแค่หน่อยสิ หากเธอว่างเธอช่วยโทรกลับที่ ฉันนั้นนอนไม่หลับดีหัวใจมันก็มีเท่านี้อยากให้เธอช่วยแค่หน่อยสิกอดฉันเอาไว้ยามเธอเหนื่อยกายไม่ให้จากไปไหนแม้โลกสลายชอบคนนี้ไม่ปองคนนี้อยากจองตรงนี้ไม่ให้ไปไหนอยากฝันถึงเธอทุกคืนก่อนนอนในคืนไม่มีเธอฉันกอดหมอนขอโทษบางครั้งทำตัวบั่นทอนขอแค่เธอโทรกลับอย่าอะไรอาวรณ์ เราได้เท่านี้พี่อันนี้ผมถ่ายมาแล้วเนี่ยผมไม่เคยฟังแล้วท่อนนี้จริง <laughs> ผมไม่เคยฟังท่อนนี้เลยถ่ายมาแล้ว พอได้ไหม
ได้ค่ะได้ร้องต่อดิกำลังฟังเลย
นี่ ผมไม่รู้ร้องเพลงอะไรเนี่ย พี่อยากฟังเพลงอะไร
อะไรก็ได้ค่ะ
อะไรก็ได้ อะไรก็ได้
ร้องเพลงอะไรได้บ้างอ่ะ
เพลงอะไรดี เพลงนี้ดีกว่า พี่น่าเคยฟังอยู่มั้งเพลงนี้ เธอจะทิ้งฉันไปใช่ไหม อย่างนั้นก็ห้ามไม่ได้ ในเมื่อฉันไม่มีความหมายห้ามไปก็เท่านั้นเคยฟังปะ
เคยเคย
แต่อยากให้ผมร้องอะจริงมันจะสูงโคตรเลยแป๊บนึง พอละพอละฮุกเดียวก็พอละ <laughs> ไม่โอ้โหเสียงสูงเกินเพลงนะ ขนาด drop key แล้วนะยังสูงอะแทบจะร้องไม่ได้ละ เฮ้ยพี่ต้องการคนกล่อมนอนหรือเปล่าเนี่ยแม่ไม่ปัดด้วย
อ้าวอ้าวก็บอกให้ฟังก็นอนฟังเนี่ย
เฮ้ย
อุ้ยวันพีช
เฮ้ย
ขอได้ไหมอ่ะ
<laughs> ชอบมันพีเฉย โอ้ ผมนึกว่าจะไม่มีใครผมนึกว่าน่าจะไม่รู้จัก
ชอบมากเลย ที่นอนก็เป็นวันพีช แต่ยังไม่ได้
ผมนึกว่าแบบทรงอย่างพี่ไม่น่ารู้จักแล้ววันพีเนี่ย เฮ้ย <laughs> พี่อายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
เลี้ยวหัวควักเลยทำอะไร
นั่งร้องเพลงพี่
อะไรนะ
ผมนั่งร้องเพลงอยู่ครับแบบหาคนร้องเพลงให้ฟัง
อืม
เอา <laughs> อะไรอะไรนะ ว่าไงนะเมื่อกี้ ดึกแล้วอย่าเพิ่งกลับไป ดึกแล้วอันตรายไหมตอนนี้เอาจริงๆแค่ อยาก
อย่า
อยู่กับเธอตรงนี้
อยู่กับเธอตรงนี้
ดึกแล้วอย่าเพิ่งกลับไป ดึกแล้ว ไม่ให้ไป ไหนตอนนี้เอาจริงๆแค่
ใช่
อยากให้เธออยู่กับฉัน พี่ทำงานอะไรเหรอพี่
อะไรนะ
ทำงานอะไรเหรอพี่PR เหรอ
ใช่
เบาเบาเบา
ร้องเพลงให้ฟังหน่อย
เพลงอย่างดีพี่
อืม เอาเพลง จะเลิกเอาใจไปรักคนที่ไม่รักเรา
โอ้วังวนเพลงวังวนโอเคโอเค
เอาขอให้เห็นเต็มหน้าดี แล้วเห็น
ผมเขินนะพี่ เพราะมีความรัก ฉันเลยเป็นคนที่อ่อนแอ อย่าเลยพี่เสียงมันสูงเกินว่ะ เลือกใจไปรักคนที่ไม่รักเรา จะเลิกเอาใจไปทิ้งให้เธอ ให้ปวดร้าวเพราะทำได้เท่าไหร่ กลับได้เพียงความว่างเปล่าจะหาทุ่มเทให้คนที่ไม่มีหัวใจ จะต้องเป็นคนเข้มแข็งต่อจาก จบแล้ว จบแล้ว จบแล้วพี่
ตอบว่า
โอ้ย
ลองต่อลองต่อ
โอ้โหจบเลยแบบเนี้ย พี่
เสื้อในเว็บที่จะแจกหน้าคล้ายกันหรอ
จบจริง ไปไม่เป็นแล้วผมไปไม่เป็นละ
ไปไม่เป็นเลยแบบบอก
เดี๋ยวผมขอแบบเฟซไอจีงี้ไม่ได้เหรออยากไปติดตามอะ
อะไรนะ
อยากได้เฟซไอจีเงี้ยอยากไปติดตาม
อยากได้อะไรบอกไม่ได้ยินอ่ะ
เฟ ซกับไอจีอะเฟซหรือไอจีก็ได้จะเอาไปติดตาม
อ๋อไอจีจำไอจีเด็กไม่ได้
อ้าวหัวเราะ
ร้องต่อฟังอยู่
พี่อายุเท่าไหร่ผมอยากรู้อายุพี่อะ20 อื20เฮ้ยพี่ยัง แบบวัยรุ่นอยู่เลยนี่หว่า <laughs> วัยรุ่นมากอ่ะผมนึกว่าพี่จะโตกว่านี้นะเนี่ย
ไม่ร้องสักนิดเลย
เขียนแล้วเนี่ย
ยิ้มอะไร
อ๋อ เจอพี่แล้วแบบไปไม่ถูกอะจริง
แล้วคนอื่นล่ะ
เออคนอื่นไม่น่า
คนอื่นที่ผ่านมาประมาณ600กว่าคน
อ่ะไม่อ่ะผู้ชายหมดเลยนอกนั้นผู้ชายหมดเลย
เดี๋ยวก็เจอสวยกว่านี้
ว้าว่าไปคนนี้ก็สวยสุดแล้วนะที่เจอมา
นี่
เด็กดื้อต้องโดนอะไรนะ
น้องตอบ
โดนดุโดนด่าโดนว่าหรือเปล่า ผมจะลงจอพี่เบาๆ ตีเบาๆโอเค ไหม ถ้าวันพี่ก็อย่าดื้อนะ
อยากเห็นเต็มหน้าให้ดูเต็มหน้าหน่อยดิ
อ่าเต็มหน้าแล้วเต็มหน้าแล้ว พี่หัวเราะอะไรอ่ะโอ้จบแล้ว หัวเราะอะไรอ่ะ
ทำไมหมายถึงทองอะ
ฝากเพลงนี้ลำสายใต้นางคอยใจไปบ้านของนางพองโต
เอาให้เห็นเต็มหน้า
เปิดรับอายเข้าไปในใจเป็นอายได้ไหมเป็นอายได้พอ
ไอ้จ้ะ
เขินนั่นแหละเขินนั่นแหละเออเขินนั่นแหละแหม ไม่เขินละผมจะไม่เขินละผมไม่เขินพี่ละ พี่ต้องเขินผมบ้างพี่ต้องเป็นฝ่ายเขินผมบ้างดิ พี่ไม่เขินผมบ้างอะ
อะไรนะ
พี่ไม่เขินผมบ้างอะ
นี่ไม่เขินใช่ปะ
<laughs> พี่ถ้าทางพี่ไม่เขินแหละ
หน้าตาหนูไม่เขินเลย อายุเท่าไหร่อะ
ไม่ต้องรู้หรอกพี่
อายุเท่าไหร่อายุเท่าไหร่
ไม่ต้องรู้หรอก
ไม่ลองรู้
อ้าวต่อยกูเปล่าต่อยกูเปล่าคนเมื่อกี้ต่อยกูเปล่า
มาดิมาดิมาดิ อะไรแล้วแต่ผู้หญิงคนแก่ปะเนี่ย
หยอกหยอกครับหยอกหยอก
อยากหยอกครับอยากหยอก อายุอะไร มันไม่บอก 17ป่ะ
เฮ้ยรู้ได้ไงเนี่ย ถูกเฉย
เอาดีอายุเท่าไหร่
17ครับ17
17เย็นป่ะ
ซิงซิงครับ
ทุกวันนี้ใช่ไหม
อะไรวะ
เลื่อนหนีนะเว้ยเลื่อนหนี
ผมจะเลื่อนอยู่แล้วเนี่ยผมจะเลื่อนอยู่แล้วเนี่ย อย่าแอปดิอย่าแอปดิร้องก็อย่าแอปดิโอ้โหแหม แอปจ้างแอปจ้าง <laughs> อยากหยอกครับอยากหยอก เออเอางี้เลยของงี้เลย ก่อนนอนคืนนี้ช่วยส่งข้อความหากเพียงนิดใจอย่าบูวามหากเพียงแป๊บมันไม่ได้นานจะรู้ว่าเธอสำคัญแค่ไหนเพราะฉันอยากอยู่ข้างเธอตลอดไปอยู่ให้เธอดู ปลอดภัยอย่าให้รู้ว่าเธอนั้นนอกใจ ฉันเอาแต่ตายฉันเอาแต่ตายฉันเอาแต่ตายพี่ไม่มีแฟนอ่ะไม่มีแฟนอ่ะ
เพราะ
ทำไมอ่ะทำไม
ไม่มีใครเอา
โม
ไม่มีใครเอาแค่คนเดียวเอาหลายคน
เอาหลายคน ใช่เลย เฮ้ยอยากเห็นหน้าพี่คนเมื่อกี้อะใครเหรอผมอยากเห็นวะ
อยากเห็นหน้าพี่คนนี้
คนไหนอะคนไหนเอาคนนี้ใช่ไหมคนที่ทั้งหมดในคนนี้ใช่ไหม เอามองหน้าอย่างนี้ต่อยเปล่า อยากมีเรื่องหรืออยากมีลูกอ่ะ
เดี๋ยวหน่อย
อยากมีเรื่องหรืออยากมีลูกอ่ะ ผิดใบไม่ทันเลย อย่าหาทำอีก พี่งั้นผมไปแล้วนะ
ฮะ
ไปแล้วนะไปแล้วนะ
ปิดไฟละ
ไปแล้วนะ
อะไรนะ
ไปแล้วนะครับไปแล้วนะครับ <laughs> ไอ้เหี้ยแม่งคนเมื่อกี้แม่ง